สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องฝันกระซิบ วันนี้เราจะมาพูดถึงความหมายของการฝันเห็นกระดิ่งกันนะครับนะการฝันเห็นกระดิ่งหรือได้ยินเสียงกระดิ่งในตอนฝัน มักหมายถึงอาจจะได้รับข่าวสารหรือสัญสัญญาณบางอย่างในชีวิต อาจเป็นการเตือนใจให้ระมัดระวังหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญในเร็วๆนี้ ถ้าฝันเห็นกระดิ่งนะครับนะในด้านการงานอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทางด้านความรักคนโสดอาจได้อาจจะได้พบคนที่เข้ามา จากการที่มีคนรู้จักแนะนำทางด้านโชคลาภมีลางอาจได้ลาภเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด ต่อมานะครับเลขเสี่ยงโชคหรือเลขนำโชคนะครับ ได้แก่ สองร้อยยี่สิบ หรือ ยี่สิบสี่ หรือ สองร้อยยี่สิบสี่ หรือ สี่ร้อยสี่สิบสอง หรือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ